ครับผมวันนี้มีตัวหนึ่งดอกสี่จุดมารีวิวนะครับผมกำลังจะหนึ่งดอกทองนะครับผม สถิติการลบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ลบมา เจ็ดพันสามร้อย นะครับผมชนะทั้งหมด หกพันเอ็ด ครับผมแพ้มาพันกว่าๆครับ อัตราชนะทั้งหมด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ kill ทั้งหมด kill สามหมื่นเอ็ด นะครับผมตาย สองหมื่น ครับผม death ห้าสิบ อัตรา kill death ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ headshot สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับหนีลบมาสี่ร้อยกว่าครั้งครับดีทุกอย่างครับผมตัวนี้ นี่ครับ point ในตัวเหลืออยู่ สามพันสองร้อย นะครับผมมาดูอาวุธครับ อาวุธนะครับหลักๆนี่อาร์คิดครบทุกอย่างครับผม หลักๆอาร์คิดครบทุกอย่างนะครับผม พี เก้าสิบ เงินเทาเงินเหลือสามวัน อาร์คิดนะครับผมนี่ครับอาร์คิด พี เก้าสิบ ถาวรครบหมดครับสไนนะครับผมสไนเขียวนะครับเอ้ยสไนทองบาเลตนะครับผมนี่ครับตัวนี้บาเลตนะครับผมบาเลตถาวรครับผมซองเงินเหลือสองวัน พกบอมพกโม่ พกนะครับผมพกบอมก๊อกนะครับพกส่วนพกนะครับพกบอมกับก๊อกครับ ตัวละครครับผม หน้ากากกาลิน่าตาทองเหลือสองวันครับผมหน้ากากราชาเหลือสองวันนี้สามวันนี้หนึ่งวัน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  ครับผมเบเล่สี่ใบครับฉายาครบสี่ช่องครับ ดู item ครับสองชิ้นสองชิ้น หนึ่งชิ้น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 ครับมาดูฉายาครับผม ครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับฉายาขาดแค่นี้ครับยังไม่ยืน step สองครับผมไปยืน step สองได้เลยครับผมตัวนี้ ขายไม่แพงครับ